ลงสินค้าใน TikTok Seller ยังไงโดยไม่ได้ทำคลิปขายเลยสักคลิป แล้วให้มีเงินเข้าแบบนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยเป็นสินค้าที่ผมคัดลอกมาจาก Shopee กับ Lazada ซึ่งที่ผมคัดลอกมาได้เนี่ยก็คือผมใช้ตัวโปรแกรม Big Seller นะครับ มีสอนไว้ในช่องหลักนะครับ ช่องนี้ก็จะไม่ได้สอนนะ หลายคนคงแปลกใจนะครับว่าเอาทำไมผมแค่ลงสินค้าเฉยๆแล้วจะไปหาเงินมาจากไหนทำคลิปก็ไม่ได้ทำติดตะกร้าก็ไม่ได้ติด ต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่าใน TikTok เนี่ยตรงฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ฟังก์ชัน shop ตรงนี้เนี่ยลูกค้าเขาสามารถมาค้นหาสินค้าแล้วก็ซื้อสินค้าเองได้ ซึ่งสินค้าที่เขาเคยค้นหาหรือว่าวิดีโอที่เขาเคยถูกใจนะครับ ตัวอัลกอริทึมเนี่ยก็จะคำนวณมาให้นะว่าใน shop เนี่ยลูกค้าเขาสนใจสินค้าหรือว่าอุปกรณ์ด้านไหนอยู่ เวลาลูกค้าเขาซื้อผ่านหน้านี้นะครับเขาก็จะสามารถซื้อกับร้านค้าได้โดยตรง ไม่ผ่านคลิปนายหน้า แล้วก็ร้านค้าเนี่ยจะไม่โดนหักค่านายหน้าด้วย ผมจะมาบอกเคล็ดลับให้ทุกคนนะครับ อย่างแรกนะครับ อันที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือการทำ เอส อี โอ ชื่อของสินค้าเราครับ ชื่อสินค้าของผมทั้งหมด สามคำแรกเนี่ยจะเป็น keyword เอส อี โอ ทั้งหมดเลยครับ ซึ่ง keyword เอส อี โอ เนี่ยจริงๆผมทำมาตั้งแต่ Lazada กับ Shopee แล้วนะ ก็สามารถไปดูได้จากเว็บไซต์ Uber Suggest นะครับ ข้อสองเนี่ยก็คือรูปภาพหน้าปกของสินค้าเราครับ แนะนำว่าให้เป็นรูปภาพที่สมจริง real real ข้อสามเนี่ยก็คือหาสินค้าที่คู่แข่งน้อยนะครับใน TikTok Shop ไม่ค่อยมีขาย ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเปิดแผนให้นายหน้า TikTok มาช่วยขาย ซึ่งวิธีการของผมเนี่ยผมจะให้ค่าคอมมิชชั่นแก่นายหน้าเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ up ซึ่งถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยผมรู้สึกว่านายหน้าเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่ถ้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ขึ้นเนี่ยเขาจะมีความกระตือรือร้นอยากเพิ่มสินค้าของเรา เพื่อนำไปช่วยโปรโมททำคลิปโปรโมทนะครับ ใครที่เป็นผู้ขายเนี่ยก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะ แล้วอีกอย่างนะครับ อย่าลืมทำ planner สิ่งที่เราต้องทำรายวันด้วย ไม่งั้นเราจะบรรลุเป้าหมายยากครับ แอบขายของนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะ